ไม่เห็นตุ๊กตา
有一天来了个年轻小伙，他说他叫朱德正，谁知他就是当今皇帝下凡尘。一见李凤神魂不定，花言巧语就骗了他的身，
มันพระกูเหรอวะ เขย่าไฮโลแล้วนะ
就骗了他的身，骗了他的身。
ของมัน
一夜风流有了身孕，第二天他就匆匆忙忙回了京城。
เห็นมันน่ารักดิ มันคนพ่อเนี่ย
ถีบอะไรเนี่ย
มันด่ากูอ่ะ
ก็มาเล่าให้ฟัง
มันด่า
ด่าตรงไหน
เมื่อกี้เนี่ยมันบอกหมังขุยหมังขุย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้หมังขุยเนี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวกูจะหมังขุยหมังขุยมึง
มึงไม่ต้องให้มันช่วยมึงแล้วมาช่วยมัน
มึงเล่ามาดีๆ มึงมาจากดาวไหนเนี่ย เสียงอะไรของมัน
ภาษาจอมมัน
อ๋อจำมา เป็นไปไม่ได้ มันไม่รู้ได้ไงว่ากูนี่คือใคร เฮ้ยไม่ ไง ไม่มึงพูดเหี้ยอะไรมึง
ไม่รู้เรื่องเหรอ
ฮะ
ไม่รู้เรื่องกันเหรอ
มันพูดอะไรของมันเนี่ย
เขาบอกเจ้านายช่วยช่วยช่วยมันด้วยช่วยมันด้วย
อ๋อช่วยด้วย
เออ
แค่นี้
ครับ
นั้นลงไปเดี๋ยวกูจัดการเอง หัวเราะพ่อมึงตายหรือไง
แอบดูกัญชามาหลังเวที
ไอ้น้องชาย
ว่ายังไง
เรายังจะทราบนามของเจ้า
นามข้าเนี่ยมีอยู่ว่านักคำมวย
นักคำมวย
ใช่แล้ว
กูก็ต้องเป็นเฉลิมแล้ววะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกัน
นี่อะไรของมึงเนี้ย
นี่ เล่นห่างๆคุกกันหน่อย
เฉลิมไหน
ฮะ
เฉลิมไหน
เฉลิมอยู่ไง
อยู่อะไร
อยู่บางบัวทองไหม
โอ้ยตกใจคิดว่าอยู่บำรุง
อยู่กับลุงก็ติดคุกกันเอง ชื่อจริงของเจ้า
ข้านี้ในยุทธภพนี้ใครๆก็เรียกข้าว่าสมึงซุยสัก
ฮะ ไอ้สมึงคุยตอบ
เดี๋ยว
มึงจับ
เฮ้ย ช้าๆดิ
อะไรกูพูดอะไรผิด
ฟังดิพูดแล้วฟังอ่ะฟังช้าๆเข้าใจไหมสมึงซุยสัก
ไอ้สมึงเคยตอบ
ไม่ใช่
ฮะ
สมึงซุยสัก
สมึงเคยตอบ
เออถอกก็ถอก
สอกก็สอก
ฮะอ้าวก็พูดถูกเนี่ย
มาแห่เหี้ยอะไรของมึง
ก็พูดถูกเนี่ย
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วเจ้าเรามีนามว่าอะไร
ในเฟซบุ๊กนี้ใครๆก็เรียกเขาว่าป๊อปบ้านโป่งไอ้น้องชายเข้าไปให้ได้นะป๊อปบ้านโป่ง
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เข้าไปทำอะไร
เข้าไปหากูมั้งเคยเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เฟซบุ๊กเป็นยังไงยังไม่รู้จักเลย
เอาในเรื่องในเรื่อง
ในยุทธจักรนี้ใครก็ขนานนามเขาว่า
เอาเลยเรื่อง ว่า
พินพี่ข้าศัตรูไอ้น้องชาย
ผินพิฆาตศัตรู
ใส่แล้ว
ข้าตามหามา20 กว่าปีแล้ว เจ้าเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ข้า
แล้วเป็นยังไง
วันนี้แหละข้าจะล้างแค้นเจ้า
เอาคิดว่าแน่จริงอะนะ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
โอ้
เหนือมาม่ายังมีบะหมี่
ว้าว
เหนือกะหรี่ยังมีแมงดาเหนือปลาร้ายังมีหนอน รับไปเลย3 เพลง
เพลงแรก เพลงอะไรของมึง
เสือดาวเฝ้าถ้ำ
เพลงที่สอง เพลงอะไรวะ
นกกระเรียงเหินหา
บินไม่ไหว
เพลงที่สาม เพลงอะไรอ่ะ
จงอางหวงไข่
ใครวะ
ไข่กูนี่ไง
ไข่กู ไอ้น้องชาย
ว่ายังไง
เจอกับกูเลยเพลงเดียว
เพลงอะไร
ร้องไห้หาพ่อมึงหรือ
หรือเธอตะโกนหาพ่อมึงสิ
มึงตะโกนหา
ไม่ใช่เพลงอย่างนี้คนละเพลงนะ
เพลงกระบี่
เพลงกระบี่แม่น้ำร้อยสายค่ะมาแล้วบัดนี้
โอ้ เตาเอา
โอ้ย เอ้าเล่นเองเลยลำดับสวยเก่งมากเลยอ่ะเล่นเอง
มาส่งกระบี่
ฮะส่งกระบี่ไม่ได้มาส่งของเหรอ
เฮ้ย เด็กตรงของ
ส่งกระบี่
เด็กส่งของ
ไอ้น้องชายวันนี้มึงต้องตายในบัดดอน
ธรรมะจะชนะอธรรมได้หรือไม่
เฮ้ย
เอฟเฟกต์เขาแน่นอน
ความดีความชั่วใครจะเป็นฝ่ายปราชัย
เฮ้ย
สุดยอด
อย่าเฮ้ย
เฮ้ยยิ่งดึกยิ่งน่ากลัวโอ้ย
มันไม่ฟังกันมา
มึงทำไมไม่มองวะ
ต้องมองด้วยเหรอ
ดูเขาสิเวลาเขาฟันกันน่ะเราเป็นฝ่ายเอฟเฟกต์เสียงกระบี่กระทบกันก็เป้งเป้งเป้งตีให้มันถูกจังหวะแหกตาดูเขามั้ง กวนตีน
ไม่แหกตา
มึงต้องตายในน้ำมีดของข้า
คณะอะไรเนี่ยพี่ ฮะแป๋วบ้านโป่ง เออหาย
โอ้ย เฮ้ย
ทำไมกันล่ะเฮ้ย
ทำไมมองขนาดนั้นน่ะ
ทำไม
มันดูดไปกี่เม็ดน่ะ
เมื่อกี้น่ะมันอ๋อ
ตาบ้วนเลยอ่ะ
บอกให้มันแหกตาไง
มันแหกเกินไปแล้ว
เฮ้ยแหกมากไปขมิบหน่อย
เฮ้ยตูดไม่ใช่ตา
ตาพี่ตูด
จะแหกหายเหี้ยอะไร
เดี๋ยวตัวตายยาเฮ้ย